ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะไปน้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงทางเข้าแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์กันมา จากบ้าน 2 ชั่วโมง กว่าจะถึงแล้วป้ายน้ำตกเอราวัณ เดี๋ยวเราจะทำการ เข้าไปในน้ำตกกันนะคะ ขี่ตามพี่เขาไปเลยค่ะ ถึงจุด ซื้อตั๋วนะคะ ก็คือ คนละ 60 บาท แล้วก็ เสียค่าจอดมอไซค์อีก 20 นี่ค่ะ แล้วก็ ถึงแล้ว ทางเข้าน้ำตกเอราวัณ จะมี2อย่างให้เลือกนะคะ ก็คือเดินไปน้ำตกกับขี่รถกอล์ฟไป ซึ่งเราก็เลือกที่จะ เดินไปค่ะ ทุกคน ใครจะมารักสบายอะไรขนาดนั้น ก็เดินไปเลยสิคะ ระหว่างทางนะคะ เงียบเหงาเยือกเย็นมาก มีกันอยู่แค่2คนที่เดินไป ด้วยความที่เรามาถึงแต่เช้าด้วยแหละ ถึงนี่ก็ 9 โมง
แม่กาว
ไปแล้วค่ะ
มีนกให้ดูด้วย
เดินไปไปเจอป้ายแล้วก็เจอนก
โอ๊ยนกอะไร
เกาะอยู่บนป้ายนิ่งมาก
มีนกให้ดูด้วยเออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ เดินไปอีก 300 เมตรถึงน้ำตก
เออ
บินไปเลยค่ะ น้องคนนี้ นี่
พอดี
ตกใจเรา
นี่ไงจ๊ะ
เดินเจอกิ้งก่า
ฮัลโหลโนโยเอราวัณแล้วนะ
ตัวใหญ่มาก เนียนใช่นะ เกาะอยู่บน
จะทำอะไร
กิ่งไม้ได้เนียนมาก
กินแล้ว แล้ว
เดินต่อไปอีกค่ะ
800 เมตร 500 ใกล้
ยังไม่ถึงนะคะ
500
300 เมตร ซึ่งไกลเหลือเกิน แต่ด้วยความที่เช้าดูยังไม่แดด เราก็มาถึงแล้วชั้นที่1 ก็เดินไกลพอสมควรมาเจอชั้นที่1นะคะ ในชั้นนี้เราก็ต้องซื้อชูชีพ
สวย
คนละ 20 บาทนะคะ ต้องใส่ชูชีพเท่านั้นถึงจะเล่นน้ำได้
อันนี้คือน้ำตกไหม
เจ้าหน้าที่เขากำชับมาแล้ว ต้องซื้อ 20 บาท นี่นะชั้นแรกก็จะเป็นน้ำแบบ ไหลเบาๆ ตื้นๆเบาๆนิดนึง เนี่ย
แล้วตอนกลางวันนะตัว
สวยนะคะ เราจะซื้อชูชีพมาแล้วเขาจะไป ชั้นที่2กัน เขาบอกว่าชั้นที่2เนี่ยคนเล่นน้ำเยอะเหมาะสำหรับเล่นน้ำ อันนี้ยังชั้น1อยู่ ไปชั้น1ก่อน ตรงนี้คือจุดที่สูงที่สุดของชั้น1แล้วนะก็คือ ตกน้ำตกจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นี่คือชั้น1นี่ประมาณนี้น้ำตกชั้น1ไม่สูงตกไม่สูง ก็สวยงาม ตระการตาแล้วหนึ่ง ไปค่ะ ไปเจอกันที่ทางขึ้นน้ำตก ชั้นที่2ขึ้นบันไดไปเลย นี่จ้ะถึงแล้ว ชั้นที่2ชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำชายหญิงให้เรียบร้อย มาถึงแล้วน้ำตกชั้นที่2ดีที่มาเช้าคนน้อยๆเราก็ทำการ เปลี่ยนชุดใดๆแล้วก็ใส่เสื้อชูชีพเข้าไป นะคะ นี่จ้ะบรรยากาศ เช้ามากๆเนี่ย9 โมงกว่าๆมันจะลงไปเล่นน้ำ สัมผัส น้ำ และปลาคือ สนิทกับคนมากแม่ ทุกตัวสนิทกับคนหมด ไม่มีตัวไหนเกรงกลัวคนเลย ว่ายน้ำช่ำ
ลอยเล่นกับคนอะไรเงี้ย
ยิ่งคนเยอะยิ่งวิ่ง ว่ายเข้ามาหา จุ่มเท้าลงไปตอนแรกตกใจค่ะ เพราะว่า น้องทำการตอดเท้าไปที่ ฟินๆไปเลยตอดเท้า ตกใจหมด
ปลา
ที่ไหนได้น้องตอดเท้า นี่ มาแล้วมาแล้ว
กลัวคน
น้องมาแล้ว อันนี้เราก็ทักทายอยู่นะ ทักทายน้องปลาน้องปลาก็ไม่ได้กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น
ดูว่ามันตอด
นี่จ้ะมาลุมตอดเท้ากันช่ำ ตอนแรกก็ตกใจหลังๆไปฟินเลยจ้ะ
ปลา เอาเลยลูกเอาเลยลูก
ตอดเข้าไป มาลุมกันยิ่ง แล้วก็ปล่อยให้น้องตอดได้ให้เต็มที่เลย
ไปไหมจับได้ไหม จับเลยนะ
ยิ่งแช่นานน้องยิ่งชอบมาตอด
จับเลยนะจับเลยนะ
นี่
จับไหมจับไหม
แล้วก็ อยากสัมผัสปลาซะหน่อย
จับไหมเร็ว
friendly ดีนัก
จับไหมเร็ว
เอามือแตะซะเลย อันนี้เรากำลังลงไปเล่นน้ำนะ น้ำเย็นมาก แล้วก็สีแบบ สีฟ้า สีฟ้าสวยอะ มองไปคือเป็นสีฟ้าหมดเลย
ทำอะไร นะ
อันนี้เราก็จะ
จับ ของ
ลงไปเล่นน้ำ บรรยากาศ
อันนี้ยืนตรงนี้แล้วก็ลงเลย
สวยมาก
เห็น
ใจหายกับกล้องก่อนนิดนึง
เขาถ่ายให้ตัวก็ได้นะจริงๆอะ ว่ายมา
น้ำก็คือเย็น เย็นมาก แล้วก็เล่นน้ำกันอยู่พักใหญ่เลยแหละ ว่ายน้ำช่ำ กำลังว่ายน้ำ แล้วคราวนี้ไปเห็นวิวว่ามันสวยเนาะ เราน่าจะถ่ายแบบ ถ่ายด้วยกันถือกล้องแล้วถ่ายแบบ ถ่ายแล้วว่ายออกมา ก็เลยเป็นอย่างที่ภาพที่เห็น มุมแบบ feel โดรน feel โดรน feel โดรนถ่าย ประมาณนี้ ก็เล่นอยู่ คราวนี้ก็เลยพากัน จะไปดูชั้นที่3หน่อย ว่าจะลักษณะเป็นยังไงเอ่ย ชั้นที่3
ที่จริงก็ได้ชั้นหนึ่งป่าวะ
ก็จะมีสะพานนี้ข้าม ไปอีกฟากหนึ่ง ถึงแล้ว ชั้นที่3ชั้นนี้น้ำตกก็สูงกว่าชั้น2มาก แต่ว่า มันมีความลึกด้วยแหละ ตรงนี้นะตรงที่น้ำตกลงมามันลึก ตอนเรามาก็มีกลุ่มต่างชาติมาเล่นอยู่แล้ว กลุ่มหนึ่ง เราก็ลงไปว่ายให้ฉ่ำไปเลย บรรยากาศ หนาวมาก น้ำก็เย็นเย็น ใช่ นางว่ายไปอยู่ใต้น้ำตกเป็นที่เรียบร้อย นางก็ทำการกระโดดจ้า กระโดดไม่พอ มาแนะนำฉันอีกว่า เธอลองปีนขึ้นไปแล้วกระโดดหน่อยสิ ว่าอย่างนั้น ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วฉันว่ายไปจ้ะ แล้วให้ฉันกระโดดลงมาเหมือนนาง กลัวอยู่นะ มัน ด้วยความที่รู้ว่ามันลึกก็เลยกลัว ว่ายไป ว่ายจนถึงไปถึงน้ำตก
โน้น
ไปเกาะหินอยู่ตั้งนาน ไปไล่เกาะไปเรื่อยๆ เพราะว่า ตรงไปถึงน้ำตกแล้วมัน น้ำมันตกแล้วเสียงดังดังมากๆก็เลยไปเกาะฝั่งนู้น <laughs> พยายามจะปีนขึ้น
เอายังไม่ทันถ่ายเลย
ความที่กลัวมันลื่นด้วย นี่จ้า มันก็เลยทำการกระโดดลงมาจ้า แต่นางว่าถ่ายไม่ทันเอาขึ้นไปใหม่ว่ายขึ้นไปใหม่ ก็ว่ายขึ้นไปใหม่ แล้วก็ กระโดดลงมาท่าที่เห็นก็คือ แต่น้ำเย็นจริง
ตัวอะไรเขาไม่มีแบตแล้วนึง
อันนี้เราก็จะลอง
กี่เปอร์เซ็นต์
ขึ้นไปดูชั้นที่4ขึ้นไปอีก เท่าไหร่นะ 300 ลงมา300 เมตร ชั้นที่4ก็น้ำน้อยๆอะแก ชั้นนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเล่นชั้นที่2ต่อแล้วเราก็กลับ Goodbye.